โอ้ มึงมาแค่เนี้ยมาดูดวงอีบ้า
เบสคำสิงห์ถูกทัก คู่ครองเป็นคนรวยมาก งานนี้ต้องเป็นแพทริกแล้ว ตอนนี้ถือว่าสาวเบสรวณีคำสิงห์กำลังถูกจับตามองในเรื่องราวความรักกับหนุ่มแพทริกปวริศไฮโซชื่อดัง โดยล่าสุดใน ติ๊กต็อก มีแฟนคลับได้แชร์คลิปของเบสเมื่อสองปีที่แล้ว เมื่อครั้งที่สาวเบสได้ไปดูดวงกับหมอดูชื่อดัง โดยในคลิปได้เผยเรื่องความรักของเบสว่า มีวาสนาจะได้เจอผู้ชายที่ดี แต่ก็จะมีเรื่องที่ทำให้เสียใจ ยังมีบุญได้ผู้ชายดีแต่เสียใจ เพราะเป็นกรรมเก่า เขาก็บอกว่าเราเป็นคนวาสนาดี แต่งงานกับใครก็จะดี ผู้ชายก็จะดี หมอดูคนที่สองไม่ได้ทักเรื่องความรัก ส่วนคนที่สามดูที่วัดทักว่าจะเจอดารามาจีบ เขาบอกว่าผู้ชายที่เข้ามาจีบดีหมด หมอดูบอกว่าจะได้ผู้ชายดี สูง ตี๋รวยมาก หลายคนโฟกัสที่ความรวยและพากันพุ่งเป้าไปที่หนุ่มแพทริกปวริศที่กำลังเป็นข่าวนั่นเอง ส่วนตอนนี้สาวเบสก็ยังได้ไปดูดวงชัดอีกว่าใช่หนุ่มแพทริกจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูอีกทีว่าสาวเบสจะเปิดใจให้กับหนุ่มแพทริกปวริศหรือไม่ เพราะเชื่อเขาว่าหมอดูก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ควรเชื่อ แต่อย่างงมงายสุดท้ายแล้ว คนที่ดู perfect ขนาดนี้ และเป็นคนที่รู้จักกันและกำลังจีบกันอยู่ด้วย ยิ่งทำเอางานนี้แฟนคลับ อยากจะให้เป็นคู่จริง เพราะมั่นใจว่าใครที่ได้สาวเบสเป็นครอบครัวจะต้องเป็นคนที่วาสนาดีมากๆ เพราะมีความเก่งความสวยที่ครบด้านมากๆ และแฟนคลับก็ชื่นชม และคลั่งไคล้แบบสุดๆนั่นเอง อยากเห็นผู้ชายคนที่วาสนาดีคนนั้นจัง น่าจะเป็นหนุ่มแพทริกอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ